ขณะเดียวกันเรื่องที่คึกคักและประชาชนจับตามองร้อนแรงที่สุดก็คือเรื่องของคดี แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับความเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ไม่รอดนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะเกิดปรากฏการณ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญเรียกเอกสารซึ่งทางฝั่งฝ่ายค้านโดยเฉพาะคุณหมอชลน่านผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรหรือหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นคนเปิดประเด็นว่าเอกสารที่ศาลรัฐธรรมนูญเรียกนั้นเข้าทางฝ่ายค้านนะครับนั่นก็คือบันทึกการประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งซึ่งเป็นบันทึกการประชุมที่รับรองการบันทึกการประชุมครั้งที่ห้าร้อยนะครับ ความสำคัญของการบันทึกการประชุมครั้งที่ห้าร้อยคือการระบุว่าพลเอกประยุทธ์ในการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นจะต้องครบวาระแปดปีนะครับตามแบบที่ประชาชนทั่วไปเข้าใจนะครับหรือว่าตามแบบที่ชาวบ้านทั่วไปเข้าใจนั่นก็คือจะต้องครบแปดปีในปีปัจจุบันนี้นะครับไม่ใช่ลากยาวต่อไปจนถึงปีหกแปดหรือปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับดังนั้นเมื่อศาลมีการเรียกบันทึกเข้าไปนะครับจึงทำให้มีการประเมินว่าอนาคตที่ดูเหมือนจะแน่ของพลเอกประยุทธ์นั้นอาจจะไม่แน่ต่อไปอีกแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับมีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์เอกสารหลุดครั้งประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเอกสารหลุดกรณีคุณมีชัยนะครับเอกสารหลุดกรณีบันทึกการประชุมและเอกสารหลุดกรณีคำให้การประยุทธ์นั้นเป็นเอกสารหลุดซึ่งสร้างความเสียหายกับฝั่งพลเอกประยุทธ์และเป็นการเร้าอารมณ์ให้เกิดความเชื่อว่ามันมีการชี้นำให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอย่างต่ำถึงหกสิบแปดนั่นก็คือเป็นสิบเอ็ดปีหรืออาจจะลากถึงเจ็ดสิบนั่นคือสิบสามปีนะครับใครเป็นคนปล่อยเอกสารแบบนี้เอกสารระดับที่เป็นคำให้การของประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคำพูดของมีชัยและเป็นบันทึกของกรรมการรัฐธรรมนูญต้องเป็นคนวงในอย่างแน่นอนและต้องเป็นคนวงในระดับ Exclusive ด้วยนะครับที่จงใจจะเรียกแขกเรียกกองแช่งให้มาลุมประชาทัณฑ์พลเอกประยุทธ์คำถามคือในประเทศนี้คนที่มีศักยภาพที่จะเข้าถึงเอกสารของศาลรัฐธรรมนูญเอกสารที่พลเอกประยุทธ์ยื่นเรื่องให้มีกี่คนผมเชื่อว่าท่านผู้ชมฟังแบบนี้ได้คำตอบเองอยู่ในใจว่าคนที่มีศักยภาพในการทำเรื่องนี้มีคนดังนั้นเหตุการณ์เอกสารหลุดนั้นเป็นชนวนหนึ่งในการทำให้คนเชื่อว่ามันมีการชิงเหลี่ยมทางการเมืองกันระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพวกเดียวกันนะครับที่จะใช้ นิติสงครามในการปิดฉากประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยการเผยแพร่เอกสารสำคัญออกมานะครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญฟันธงตามบันทึกที่มีการเรียกเข้าไปว่าพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีห้าเจ็ดก็เท่ากับพลเอกประยุทธ์ต้องหลุดจากตำแหน่งนายกทันทีนะครับและดูเหมือนว่าประเด็นที่ทางฝั่งพลเอกประยุทธ์ชี้แจงว่าการเป็นนายกตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแต่การนับวาระครบแปดปีไม่ให้นับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนั้นประเด็นที่ฝั่งพลเอกประยุทธ์อ้างก็คือการเป็นนายกมันขาดตอนนะครับคำว่าขาดตอนโดยสามัญสำนึกของประชาชนนะครับหรือแม้กระทั่งเด็กอนุบาลก็คือต้องเป็นนายกไม่ต่อเนื่องแต่ในคำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์บอกว่าเป็นนายกห้าเจ็ดก็ก็จริงนะครับแต่พอมาถึงปีหกสองนั้นการเป็นนายกได้ขาดตอนไปแล้วแล้วกลับมาเป็นใหม่นั้น ฟังแล้วประชาชนยอมรับได้หรือไม่เพราะในความเป็นจริงคือพลเอกประยุทธ์ไม่เคยขาดตอนจากทำเนียบรัฐบาลดังนั้นถ้าจะอ้างว่าขาดตอนนะครับความไม่ยอมรับของประชาชนน่าจะ ร้อนแรงมากขึ้นนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับพลเอกประยุทธ์กำลังเผชิญการถูกเรียกแขกอยู่จากการจงใจปล่อยเอกสารหลุดนะครับถ้าจงใจปล่อยเอกสารหลุดแบบนี้แปลว่าโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั้นไม่น่าจะมีความเป็นไปได้ สิบสาม ปีที่พลเอกประยุทธ์อยู่นั้นนานเกินไปนะครับพลเอกประยุทธ์อาจจะไม่เข้าใจจะทำว่ายิ่งคนคนหนึ่งอยู่ในตำแหน่งนานเท่ากับคนอื่นหมดโอกาสในการเป็นนายกเพราะฉะนั้นยิ่งพลเอกประยุทธ์อยู่นานพลเอกประยุทธ์จะยิ่งสร้างความเป็นศัตรูนะครับในหมู่คนที่เป็นพวกเดียวกับพลเอกประยุทธ์นะครับเหมือนคนที่เป็นแชมป์ฟุตบอลนะครับเหมือนคนที่ทำงานประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นยิ่งคนใดคนหนึ่งประสบความสำเร็จนานมากเท่าไหร่คนที่ไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จก็จะอิจฉาริษยาและจ้องจะทำลายล้างทุกวิถีทางนะครับเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์กำลังทำให้ตัวเองเป็นเป้าหมายของการทำลายล้างหรือเปล่านะครับระยะเวลา สิบสาม ปีถ้าเอาแบบนั้นนะครับอนาคตไม่น่าจะอยู่ได้ถึง สิบสาม ปีหรือปี เจ็ดสิบ อย่างแน่นอนถ้าศาลเลือกใช้ทางลงแบบหลอกให้พลเอกประยุทธ์ตายใจคืออยู่ถึงปี หกแปด นะครับคำถามทางการเมืองจะคือจะมีพรรคการเมืองไหนบ้าเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นนายกสองปีจนถึงปี หกแปด ไม่มีทางเสนออย่างแน่นอนดังนั้นพลเอกประยุทธ์กำลังเข้าสู่หมากทางการเมืองที่ถึงทางตันมากขึ้นเรื่อยๆและถ้าท่านผู้ชมสังเกตที่ดีนะครับความเคลื่อนไหวของคนเคยเป็นพวกเดียวกันตอนนี้ดูเหมือนเดินหน้าสู่การชิงตำแหน่งนายกกับพลเอกประยุทธ์เต็มเหนียวแล้วสมคิดจาตุศรีพิทักษ์คนรักประชาธิปไตยคนรักคุณทักษิณไม่ชอบเลยนะครับถือว่าเป็นคนทรยศนะครับแต่ว่าในภาพกว้างของสังคมนั้นคนบางส่วนยังเชื่อว่าคุณสมคิดมีความสามารถทางเศรษฐกิจอยู่การที่คุณสมคิดลาออกจากตำแหน่งบอร์ดสหพัฒน์ระดับประธานมาทำพรรคการเมืองนั้นไม่น่าจะเป็นการลาออกที่ วางอยู่บนความเชื่อว่าตัวเองหมดสิทธิชนะการเลือกตั้งหรือหมดสิทธิ์เป็นนายกถ้าคนอย่างคุณสมคิดลาออกนั้นเขาต้องเชื่อว่าเขาคิดการใหญ่เขาต้องเชื่อว่าเขาสามารถจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้เช่นเดียวกับคนอย่างคุณหญิงสุดารัตน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่งคุณอนุทินเมื่อวานนี้มีการให้สัมภาษณ์ที่ค่อนข้างฮือฮานะครับแล้วหลังจากการให้สัมภาษณ์ที่สร้างความฮือฮาในรายการมีเรื่องไลฟ์ของคุณจอมขวัญนั้นคุณอนุทินก็ไปมีความสุขอยู่พิษณุโลกนะครับโพสต์รูปกับครอบครัวนะครับกินอาหารอย่างสนุกสนานนะครับแต่ความฮือฮาในวงการการเมืองจากคำสัมภาษณ์คุณอนุทินคือผมต้องการปิดเกมคอสอชอผมเป็นนายกในปี หกสอง เพราะผมรับการปกครองของทหารไม่ได้นั้นสร้างความฮือฮานะครับต้องดูว่าวันเข้าทำเนียบครั้งถัดไปเจอประวิตรจะทำยังไงเจอประยุทธ์เจออนุพงศ์จะทำยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆคุณอนุทินถูกมองโดยสื่อจำนวนมากว่าเล่นเกมชิ่งสามปอไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็เป็นการขยับทางการเมืองที่ค่อนข้างฉลาดในจังหวะทางการเมืองที่พลเอกประยุทธ์เพียงพล้ำนะครับอาจจะหลุดในคดี แปด ปีนะครับแล้วการเลือกตั้งก็ใกล้จะเข้ามาอย่างน้อยเป็นสัญลักษณ์ว่าคนกันเองที่ชื่อสมคิดคนกันเองที่ชื่ออนุทินนั้นมองว่าอยู่กับประยุทธ์ต่อไปไม่รอดต้องมีการขยับและยิ่งไปกว่านั้นพลังประชารัฐเองหลังๆก็ไม่ค่อยพูดถึงพลเอกประยุทธ์ต่อไปอีกแล้วนะครับเรื่องของคุณมีชัยอัปเดตกันนิดหนึ่งว่าในสุดนั้นโอกาสที่คุณมีชัยจะถูกศาลรัฐธรรมนูญสอยมาแล้วนะครับคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะปัจจุบันไม่แน่ใจว่าอยู่พรรคไหนแล้วเนี่ยนะครับก็ บอกว่าได้ไปยื่นเอกสารยังศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วนะครับให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับทำการไต่สวนนะครับทำการสืบสวนคุณมีชัยนะครับว่าเป็นคนที่ให้การเท็จกับศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับซึ่งแปลว่าถ้าเป็นอย่างนั้นคุณมีชัยจะมีความผิดในประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับและจะทำให้คำเบิกความของคุณมีชัยตกไปทันทีซึ่งก็แปลว่าประตูเดียวในการช่วยประยุทธ์ให้เป็นนายกจนถึง หกแปดถึงเจ็ดสิบ นั้นก็จะกลายเป็นประตูที่ถูกปิดตายไปด้วยนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่ พลเอกประยุทธ์กำลังเผชิญความระส่ำระสายนะครับถึงขั้นที่แม้กระทั่งคุณมีชัยเองที่เป็นกลไกหลักหรือคนหลักๆที่จะช่วยพลเอกประยุทธ์นั้นตอนนี้ก็มาถึงจุดที่มีการยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นสอบสวนกรณีคุณมีชัยว่าให้การเท็จหรือเปล่าแล้วนี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่กำลังผันผวนแปรปรวนและรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่รายการ Overview Page Voice ที วี Overview YouTube Voice ที วี Website Voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โทรทัศน์ดาวเทียมช่องห้าสิบเอ็ดสวัสดีครับ